แนะนำสินเชื่อและสมัครให้ดูออนไลน์ผ่านแอป ไม่ต้องใช้สลิปเงินเดือน ได้ทุกอาชีพ สินเชื่อเติมสุข คลิปนี้จะมารีวิวและสมัครสินเชื่อเติมสุขนะครับ ซึ่งไม่ต้องใช้สลิปเงินเดือนรายได้เริ่มต้นที่ 5,000 บาท สามารถสมัครได้ทุกอาชีพนะครับ เป็นสินเชื่อเติมสุขจากธนาคาร AEON นะครับ ซึ่งสามารถสมัครได้ในแอปพลิเคชัน AEON ธนสินทรัพย์ที่ดาวน์โหลดจาก Play Store และ App Store หรือว่าคุณจะไปที่สาขาก็ได้นะครับ แต่คลิปนี้สอนสมัครสินเชื่อออนไลน์นะครับ แต่ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมจะขอรีวิวสินเชื่อเติมสุขก่อนนะครับ แล้วผมเนี่ยจะพาไปดูวิธีการสมัครแบบสมัครให้ดูจริงๆเลยนะครับ ขั้นตอนการสมัครขั้นตอนการอัปโหลดเอกสารที่หลายๆ คนเนี่ยมีปัญหาอัปโหลดกันไม่ได้นะครับ ก็ต้องขอแจ้งไว้ก่อนเลยนะว่ามือถือของผมเนี่ยมีปัญหากับแอป AEON นะทำให้ไปได้ไม่สุดนะครับ แต่ก็อยู่ที่ขั้นตอนเกือบสุดท้ายเลยนะครับ ก็คือขั้นตอนการสแกนใบหน้าก่อนที่จะกดยืนยันเพื่อส่งข้อมูลสินเชื่อนะครับ ดังนั้นคุณทำตามขั้นตอนในคลิปนี้ ก็สามารถทำได้เลยนะครับ สวัสดีครับผมบรรจากช่องผ่อนยืมกู้ออมนะครับ ซึ่งช่องนี้ก็ทำเรื่องสินเชื่อเป็นหลักเลยนะครับ แล้วก็เกี่ยวกับความรู้อื่นๆ เกี่ยวกับสินเชื่อด้วยนะ ถ้าเกิดใครสนใจเนี่ยอย่าลืมกดติดตามผมทุกช่องทางเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok หรือ YouTube นะครับ ก็จะขอบคุณมากๆเลยนะครับ แอบบอกนิดนึงนะ ถ้าเกิดใครสนใจสมัครสินเชื่อแล้วไม่ได้รีบด่วนอะไรมากเนี่ย กดที่ลิงก์ผมข้างล่างคลิปนี้ก็ได้นะครับ ชื่อลิงก์ All Loan นะครับ ก็จะมีสินเชื่อหลายตัวนะ ก็ถ้าเกิดสมัครผ่านลิงก์ผมให้ขนมผมนิดนึงก็จะขอบคุณมากๆเลยนะครับนะ แต่ยังไงก็ต้องระวังมิจฉาชีพนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณเผลอไปสมัครผ่านไลน์ข้อความ Facebook หรือว่าคุณต้องจ่ายเงินก่อนโอนเงินก่อน วางเงินก่อน หรือทำอะไรสักอย่างของเงินคุณเนี่ยนั่นคือมิจฉาชีพแน่นอนนะครับ แนะนำให้ดูคลิปนี้เลยนะ กู้เงินผ่านไลน์โอนเงินก่อน วางเงินสร้างเครดิต ไม่โอนโดนฟ้อง คุณเจอมิจฉาชีพแล้วทำไงต่อ แนะนำเลยนะสำหรับสินเชื่อเติมสุขนะ ผมให้ 6 เต็ม 10 คะแนนเลยนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ คุณไม่ต้องไปธนาคารนะครับ เพื่อยืนยันตัวตนด้านนอก อันที่2นะครับไม่ต้องส่งสลิปเงินเดือนทำให้สามารถสมัครได้ทุกอาชีพนะครับ แต่ยังไงคุณก็ต้องส่งเอกสารนะครับ ตรงนี้ก็ลบไป1คะแนนนะ รู้ผลในวันอันเนี้ยลบไป1คะแนนนะครับนะเพราะว่าคุณไม่น่ารู้ผลในวัน แล้วก็ไม่น่าจะรับเงินภายในวันนะต้องใช้เวลานะครับ แต่ก็เหมือนจะมีบางคนเนี่ยที่รู้ผลภายในวันด้วย ลูกค้าใหม่ลงทะเบียนได้นะครับ อันนี้บอกว่าลูกค้าใหม่เท่านั้นนะครับนะและอันสุดท้ายนะครับผมกู้ผ่านแล้วนะครับ ซึ่งประแดกผมกู้ไม่ผ่านนะครับ ก็เลยลบตรงนี้ไปอีก1อันนะครับ แล้วก็อีก 3 ข้อที่เหลือนะครับ ที่ผมอยากจะตัดคะแนนเพิ่มนะครับ ก็จะตัดคะแนนแค่ข้อเดียวพอแล้วกันนะคือวงเงินน้อยนะครับแค่ 8,000 บาทนะแต่เพราะว่ามันเป็นสินเชื่อของคนที่มีรายได้น้อยอ่ะก็เลย จริงๆมันก็อยากตัดคะแนนนะครับ เพราะว่า เริ่มต้นน่ะเขา ให้รายได้เราแค่ 5,000 บาทเท่านั้นไงวงเงินที่ได้เลยแค่ 8,000 บาท มันก็เลยดูน้อยๆนะครับ แต่ผมว่ามันก็ คงต้องตัดนิดนึงแล้วกันประมาณนั้นแล้วกันนะครับ จุดที่ต้องรู้ของสินเชื่อเติมสุขนะครับเขาให้เฉพาะลูกค้าใหม่เท่านั้น ใครมีบัตร AEON อยู่แล้วเนี่ยไม่ได้นะครับ แต่เชื่อผมเถอะ ถ้าเกิดคุณมีบัตรคุณใช้บัตรเถอะเพราะว่าตัวเนี้ยได้วงเงินแค่ 8,000 บาทเท่านั้นเองแถมบังคับผ่อน 6 เดือนด้วยนะครับ น่าจะน้อยกว่าบัตรกดเงินสดอีก ใครไม่เคยเป็นลูกค้า AEON เนี่ยตัวนี้น่าสนใจนะครับ และละเอียดสินเชื่อเติมสุขจาก AEON นะ เป็นเงินก้อนโอนเข้าบัญชี ผ่อนจ่าย 6 เดือน และไม่มีสิทธิ์เลือกนะครับนะเท่าที่ผมรู้นะ โดยวงเงินที่ได้นะคือ 8,000 บาท ผ่อนจ่าย 6 เดือน เดือนละ 1,433 บาท จ่ายหมดคือจบอยากได้เพิ่มต้องจ่ายให้หมดก่อนแล้วค่อยไปกู้ซ้ำนะครับ ดอกเบี้ย 25% ต่อปีแบบลดต้นลดดอก แนะนำให้คุณไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ในคลิปแยกนะครับ ซึ่งมันจะมีรายละเอียดนะ อย่างเช่น สินเชื่อเงินก้อนโอนเงินเข้าบัญชีกับเรื่องที่ควรรู้ก่อนกู้ สินเชื่อหมุนเวียน เงินกู้พร้อมใช้กับเรื่องที่ควรรู้ วิธีการคิดวงเงินสูงสุดที่คุณควรจะได้ วิธีการคิดดอกเบี้ยของสินเชื่อในระบบคิดยังไง การผ่อนชำระชำระยังไงไม่ให้เปิดปัญหา และการโปะการปิดเรื่องที่ควรรู้ การจ่ายขั้นต่ำจ่ายยังไง คิดยังไง และคำแนะนำที่ทำให้คุณเนี่ยจ่ายหมดได้เร็วขึ้นนะครับ ใครที่สนใจสินเชื่อเติมสุขจาก AEON นะ สามารถติดต่อได้ที่ 026650123 Facebook ของ AEON Contract นะครับ Line AEON TH และแอป AEON Thai Mobile นะครับ ก็สามารถติดต่อสอบถามได้นะ แต่คุณจะสมัครสินเชื่อเนี่ย ต้องสมัครผ่านแอปพลิเคชัน AEON Thai Mobile หรือว่าที่สาขาธนาคาร AEON เท่านั้นนะครับ ไม่มีช่องทางอื่นนะครับ ไม่ต้องโอนเงินด้วยนะ คุณสมบัติผู้สมัครสินเชื่อ AEON เติมสุขนะครับ เป็นผู้ที่มีสัญชาติไทยเท่านั้น สงวนสิทธิ์สำหรับผู้สมัครสินเชื่อรายใหม่ ซึ่งไม่เคยถือบัตรเครดิต บัตรสมาชิก หรือว่ามีบัญชีสินเชื่ออื่นๆ ประเภทใดประเภทหนึ่งกับบริษัทมาก่อน อายุ 20-65 ปีบริบูรณ์ มีรายได้ตั้งแต่ 5,000 บาทขึ้นไปต่อเดือน อายุการทำงาน 6 เดือนขึ้นไป มีหมายเลขเบอร์โทรศัพท์ที่ติดต่อได้ เบอร์โทรศัพท์มือถือ เบอร์โทรศัพท์ที่บ้าน หรือเบอร์โทรศัพท์ที่ทำงาน มีที่อยู่ปัจจุบัน หรือสถานที่ทำงานที่อยู่ในอาศัยในพื้นที่บริการของ AEON เอกสารที่ใช้ในการสมัคร บัตรประชาชนตัวจริงที่ยังไม่หมดอายุ สำเนาบัญชีธนาคารย้อนหลัง 3 เดือนหรือ 90 วันนับจากวันปัจจุบันนะครับ พร้อมหน้าบัญชี สำเนาใบเสร็จใบแจ้งชำระค่าสาธารณูปโภค ค่าน้ำค่าไฟ ค่าโทรศัพท์รายเดือน ค่าอินเทอร์เน็ตรายเดือน หรือประกันอุบัติเหตุรายเดือน เอกสารเดือนล่าสุดอย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้น ชื่อสำเนาใบเสร็จสำเนาใบแจ้งหนี้เนี่ยต้องตรงกับชื่อผู้สมัครเท่านั้น คุณไม่สามารถเอาชื่อคนอื่นมาจ่ายได้นะ กรณีเช่าอยู่เนี่ยคุณสามารถเอาเอกสารค่าน้ำค่าไฟของบ้านเช่าห้องเช่าเนี่ย ให้แนบหลักฐานสัญญาเช่าของผู้อยู่อาศัยเพิ่มเติมด้วย โดยชื่อผู้เช่าเนี่ยต้องตรงกับชื่อผู้สมัครเท่านั้น ซึ่งถ้ามีเอกสารสลิปเงินเดือนเนี่ยหรือว่าบัญชีธนาคารอื่นๆเนี่ยคุณสามารถส่งเพิ่มได้เลยนะครับนะ อย่าขี้เกียจหลายครั้งที่เราไม่ได้ส่ง เพราะว่าขี้เกียจส่งเนี่ยทำให้เราได้รับวงเงินน้อยนะครับ แล้วก็จะมาบ่นว่างูงี้ไม่ส่งเอกสารเพิ่มก็น่าจะดีเสียดายของแล้วต้องมานั่งเสียเวลาทำนู่นทำนี่อีกนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดมีอะไรมีให้ส่งส่งให้หมดนะครับ สินเชื่อทุกตัวเลยนะ สำหรับวิธีการสมัครสินเชื่อเติมสุขผ่านแอป ก็แนะนำให้เข้าแอป AEON ธนสินทรัพย์ก่อนเลยนะ บอกกันเลยนะว่าโหลดแอปได้จาก 3 ช่องทางนี้เท่านั้นนะครับ คือ Google Play App Store และ App Gallery นะ ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณไปดาวน์โหลดลิงก์ใครก็ไม่รู้เนี่ยเรามาอ้างว่าเป็นพนักงานเนี่ยส่วนใหญ่เป็นมิจฉาชีพหมดเลยนะ ถ้าเกิดคุณจะโดนเอาเงินออกไปหมดเลยก็เรื่องปกตินะครับ หน้านี้คือหน้าแอปที่ผมยังไม่เคยสมัครเลยนะครับ ใครเคยสมัครแล้วเนี่ยอาจจะไม่ขึ้นแบบนี้นะ กดไปที่สมัครบัตรเลย เลือกสัญชาติ ผมคนไทยก็เลือกสัญชาติไทย เลือกผลิตภัณฑ์ก็จะมีบัตร AEON สินเชื่อดิจิทัลก็เลือก ก็จะมีเรื่องรายได้เข้ามาเกี่ยวข้อง กดเลือกตามที่ต้องการ กรณีนี้ผมจะสอนสมัครสินเชื่อเติมสุขก็กดด้านล่างเลย หน้าการใช้ข้อมูลส่วนบุคคลก็ให้กดติ๊กถูกให้หมด อ่านให้หมด แล้วกดให้หมด แล้วกดยืนยันด้านล่างได้เลย ใครกลัวใครไม่สบายใจรู้สึกไม่ดีเนี่ยหยุดนะครับ แล้วไปสมัครที่ธนาคารนะ สแกนบัตรประชาชนก็จะมีคำแนะนำดังนี้ สแกนตัวจริงที่ยังไม่หมดอายุในที่สว่าง แต่ต้องไม่มีแสงสะท้อน รูปและตัวอักษรของในบัตรเนี่ยต้องชัดเจนด้วยก็กดสแกนได้เลย ถ้าเกิดใครเจอขออนุญาตการใช้งานเนี่ยก็ต้องกดอนุญาตนะครับ ก็ไปสแกนด้านหน้าบัตรประชาชนให้เรียบร้อย เมื่อเสร็จแล้วก็จะขึ้นว่ายืนยันข้อมูลเบื้องต้น ก็ลองเช็คดูว่าชื่อนามสกุลภาษาไทย ภาษาอังกฤษ วันเดือนปีเกิด เลขบัตรประชาชนถูกต้องหรือเปล่า และใส่เลขหลังบัตรประชาชน 12 หลักด้วยนะ เลือกจังหวัด ใส่เบอร์โทรศัพท์ อีเมล รายได้ให้ครบแล้วกดถัดไป จากนั้น AEON ก็จะส่ง OTP เลข 6 หลักมาให้เรา เราต้องใส่ไปได้เลย เลือกบัตร อันนี้เราเลือกตั้งแต่แรกนะว่าจะเอาสินเชื่อเติมสุข ก็กดติ๊กที่บัตรแล้วกดถัดไปได้เลย กดเริ่มสมัครบัตรได้เลย ขั้นตอนและคำแนะนำก็จะมีรายละเอียดดังนี้ รวมถึงเอกสารด้านล่างด้วย ใครหยุดอ่านก่อนก็ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดพร้อมแล้วนะก็กดถัดไปได้เลย หน้าข้อมูลส่วนบุคคลก็จะมี 4 ขั้นตอนคือกรอกข้อมูล อัปโหลดเอกสาร ยืนยันตัวตน สแกนใบหน้า ลงมาด้านล่างเลย คำนำหน้า ชื่อนามสกุลภาษาไทย ภาษาอังกฤษ เลขที่บัตรประชาชน วันเดือนปีเกิด อายุ เบอร์ติดต่อ อีเมลเนี่ยก็จะมีหมดแล้วนะครับ เพราะว่าเรากรอกไปแล้ว ที่ต้องการกรอกเพิ่มเนี่ยก็คือการศึกษาจบอะไรนะครับ ก็กรอกไป สถานภาพ โสด สมรส ถ้าสมรสก็ต้องกรอกข้อมูลผู้สมรสไปด้วยนะครับ เป็นชื่อนามสกุลและเบอร์โทรศัพท์มือถือ เสร็จแล้วกดต่อไปได้เลย ต่อมาก็จะเป็นที่อยู่ปัจจุบัน อยู่ที่ไหนกรอกให้เรียบร้อย แนะนำให้กรอกทีละบรรทัด แล้วเบอร์ติดต่อจำนวนปีที่อาศัยกี่ปีกี่เดือนนะครับ ลักษณะที่พักเป็นบ้านใครหรือว่าเช่าอยู่อยู่กับใคร ที่อยู่ตามทะเบียนบ้าน ใครอยู่ที่อยู่เดียวกันกับที่อยู่ปัจจุบันก็กดติ๊กถูกได้เลย ไม่ต้องไปกรอกเพิ่ม กดถัดไป หน้าสถานะการทำงาน เป็นพนักงานประจำหรือลูกจ้างชั่วคราว กดเลือก แล้วกรอกข้อมูลที่อยู่ที่ทำงานลงไปให้ครบ และกรอกข้อมูลที่ทำงานก็จะมีเบอร์พื้นฐานหรือเบอร์มือถืออย่างใดอย่างหนึ่งนะ ประเภทของบริษัท องค์กร ประเภทธุรกิจ ลักษณะงาน ตำแหน่งงาน แผนก อายุงาน เวลาที่สะดวกในการติดต่อ กรณีมีเจ้าหน้าที่จาก AEON ติดต่อกลับมา ข้อมูลรายได้ ฐานเงินเดือน รายได้อื่นๆ แหล่งที่มาของรายได้อื่นๆ ประเภทที่มาของรายได้อื่นๆ กดให้เรียบร้อย หรือกดเลือกที่เขามีให้แล้วกดถัดไป ชำระเงินก็จะมี 3 ช่องทางคือชำระเงิน ผ่านการหักบัญชีเงินฝากของ AEON เช็ค และเงินสด ส่วนตัวก็แนะนำว่าหักบัญชีเงินฝากจะดีที่สุดนะครับ สถานที่ส่งบัตรและเอกสารบ้านหรือที่ทำงานก็ได้ บุคคลที่ติดต่อได้ ซึ่งเขาอาจจะติดต่อถามเพื่อทวงหนี้นะครับ ในกรณีที่คุณไม่จ่ายหนี้และติดต่อไม่ได้เลย ซึ่งบอกเลยนะครับว่าทุกสินเชื่อต้องการคนที่ติดต่อได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณจ่ายหนี้ปกติเนี่ยจ่ายตรงเวลาเนี่ยติดต่อได้เนี่ยเขาก็ไม่ติดต่อคนอื่นให้เสียเวลานะครับเขาก็ติดต่อคุณโดยตรงเท่านั้นเองนะ จากนั้นก็กรอกชื่อนามสกุลความสัมพันธ์และเบอร์ติดต่อ แล้วกดต่อไปได้เลย หน้าข้อตกลงและคำยินยอม ก็จะบังคับให้ติ๊กถูกทั้งหมด ซึ่งเราเนี่ยควรจะอ่านรายละเอียดและสัญญาก่อนนะ ถ้าโอเคแล้วกดติ๊กให้หมดแล้วกดยืนยันได้เลย กรอกข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งตรงนี้นานสุดและอีก 3 อย่างเนี่ยแป๊บเดียวนะครับ ก็จะมาที่หน้าอัปโหลดเอกสารนะ ซึ่งสามารถถ่ายภาพแนบภาพหรือไฟล์ PDF ก็ได้ กดเริ่มต้นอัปโหลดเลย สินเชื่อเติมสุขก็จะส่งเอกสารมาประมาณนี้นะครับ เอาเป็นว่าถ้าเกิดคุณมีอันไหนก็ส่งอันนั้นแค่นั้นเองนะครับ วิธีอัปโหลดถ้าใครมีเอกสารตัวจริง คุณสามารถกดดูที่รูปกล้องถ่ายรูป เพื่อเข้าไปอัปโหลดได้เลย หรือถ้าเกิดว่าเรามีเอกสารเป็นไฟล์ในเครื่องเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรูปภาพหรือไฟล์ PDF ที่โหลดจากธนาคารเนี่ยก็ให้กดปุ่มข้างๆ เพื่อเลือกว่าจะกดส่งไฟล์หรือส่งเอกสารนะครับ ตัวอย่างนะ ถ้าผมต้องการส่งรูปภาพนะครับ ผมก็จะถ่ายรูปเนี่ยก็กดที่กล้องถ่ายรูปนะ แล้วเอากล้องไปถ่ายรูปได้เลย แต่ผมเนี่ยจะไม่ถ่ายเอกสารส่วนตัวให้ดูนะครับ ถ่ายแล้วต้องการแก้ไขถ่ายใหม่ กดที่แก้ไขรูปก็ได้นะครับ ก็จะกดลบทิ้งที่นี่เลย ตัวอย่างนะครับ ต้องการส่งรูปที่มีในเครื่อง ถ้าผมมีไฟล์อยู่แล้ว ต้องการส่งไฟล์ภาพก็ให้กดปุ่มนี้เลย แล้วเลือกไฟล์ภาพ จากนั้นก็จะเลือกรูปภาพที่เราถ่ายมาแล้ว กดไปต่อ แล้วกดเพิ่มเติมด้านล่างได้เลยนะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวอย่างถ้าต้องการส่ง e-statement หรือไฟล์ PDF ผมมีไฟล์ PDF เนี่ยไม่ว่าจะเป็นสลิปเงินเดือนออนไลน์หรือที่มาจากอีเมล หรือว่าไฟล์ e-statement ที่ไปขอแอปธนาคารแล้วเซฟมาในเครื่องนะครับ ก็กดตามนี้เลยนะ กดที่ปุ่มวงกลมแล้วก็เลือกไฟล์เอกสาร ก็จะเข้ามาในส่วนที่เลือกเอกสารในเครื่อง ก็เลือกเลยนะว่าจะส่งแบบไหน อย่างที่เห็นเนี่ย ACCTST เนี่ย แล้วก็ตามด้วยชื่อเดือนเนี่ย อันนี้เป็น e-statement ของ SCB นะครับ หรือว่า STM_SA เนี่ย อันนี้เป็นของกสิกรไทยนะ ก็กดเลือกได้เลย แล้วก็จะขึ้นว่าเราเลือกไปแล้วกี่ไฟล์นะครับ ส่วน password เนี่ยเขายังไม่ได้ให้ใส่นะครับ ก็ไม่ต้องรีบนะ เดี๋ยวค่อยใส่ทีหลัง เอาเป็นว่าใครยังทำไม่ได้นะครับ ลองไปดูคลิปนี้ก็ได้นะ สอนอัปโหลด statement และเอกสารอื่นๆ เพื่อกู้เงินผ่านแอปธนาคาร และวิธีการขอ e-statement ของธนาคารกสิกรไทย ไทยพาณิชย์ และกรุงเทพนะครับสำหรับคนที่อัปโหลดเอกสารเรียบร้อยแล้ว แต่ยังไม่สามารถกดอัปโหลดข้างล่างได้เหมือนในคลิปนี้แสดงว่าคุณยังอัปโหลดเอกสารไม่ครบนะครับ เพราะว่ากติกาเนี่ยเขาต้องมีบัตรประชาชนตัวจริง สำเนาบัญชีธนาคารย้อนหลัง 3 เดือน และหน้าบัญชีธนาคาร สำเนาใบเสร็จใบแจ้งชำระค่าหนี้อะไรสักอย่างด้วยนะครับนะ อย่างกรณีผมเนี่ยยังไม่ได้ส่งบิลชำระค่าบริการประจำเดือนไปนะครับ ผมก็เลยไปขอใน AIS แล้วก็ขอบิลแบบ PDF แล้วก็ส่งเซฟเข้าเครื่องไปเลยนะครับ จากนั้นก็อัปโหลดทีนึง AEON ก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเห็นว่าปุ่มอัปโหลดเนี่ยขึ้นให้กดแล้วนะครับ ก็กดได้เลย ผมเอาสลิปเงินเดือนออกนะครับ ดูว่าปุ่มอัปโหลดเนี่ยยังกดได้หรือเปล่านะครับ ก็ยังกดได้เหมือนเดิมนะครับ ก็คือไม่ต้องมีสลิปเงินเดือนเนี่ยก็สามารถสมัครได้นะครับ หน้าต่อมานะครับก็จะเป็นหน้าให้ใส่ password ของไฟล์ PDF นะครับ ก็ใส่ไปเลยนะ ส่วนใหญ่แล้ว e-statement จากธนาคารนะมักจะเป็นวันเดือนปีเกิดเป็นคริสตศักราชนะครับ อย่างเช่นเกิดวันที่ 15 เดือนมกราปี 2533 เนี่ย ก็ให้เปลี่ยนเป็นคริสตศักราชก่อนนะครับ ก็คือ-543นะ เป็นคริสตศักราชที่ 1990 นะ รหัสก็จะกลายเป็น 1501 1990 นะครับ ก็เป็นวันเดือนปีคริสตศักราชนั่นเอง พอใส่ครบแล้วก็กดติ๊กถูกเพื่อให้บริษัทสามารถดำเนินการตามคำของข้าพเจ้าแล้วกดยืนยันได้เลย หน้ายอมรับเงื่อนไข NDID ก็จะเป็นเรื่องการยืนยันตัวตนนั่นเอง ก็ให้อ่านให้หมดกดลงมาให้สุดแล้วกดยอมรับ หน้ายอมรับเงื่อนไข NCB ก็คือเรื่องเครดิตบูโรนั่นเอง อ่านให้หมดแล้วเลื่อนลงมาให้สุดแล้วกดยอมรับได้เลย หน้าเลือกธนาคารเพื่อยืนยันตัวตนผ่านแอป ก็ให้เลือกเลย อันนี้ใครไม่มีธนาคารที่เคยสมัคร NDID คือจบนะครับ ต้องไปสักธนาคารหนึ่งนะ แล้วบอกเขาว่าเราจะมาขอสมัคร NDID ที่สาขาได้เลยนะครับ อย่างกรณีผมเนี่ยสมัครไปแล้ว 5 ที่นะ มีกรุงไทย ทหารไทย ไทยพาณิชย์ เกียรตินาคิน และกรุงศรีอยุธยานะครับ ผมก็จะกดกสิกรไทยให้ดูนะ ก็จะมีคำแนะนำว่ากรุณาตรวจสอบแอปธนาคารกสิกรไทย ถ้ามีแล้วก็เยี่ยมยืนยันตัวตนได้เลย ภายใน 60 นาที ขั้นตอนต่อไปคือเราเข้าแอปธนาคารกสิกรไทยเพื่อไปยืนยันตัวตนแล้วกดข้ามไปได้เลยนะครับ หน้านี้ก็จะบอกให้เราเนี่ยไปยืนยันที่แอปธนาคารกสิกรไทยหรือ K Plus เนี่ยพร้อมบอกวิธีด้วยนะ K Plus ของกสิกรไทยก็จะเด้งขึ้นมาด้วยว่าตรวจสอบและยืนยันข้อมูล NDID ออกจากแอป AEON แล้วไปที่แอปกสิกรไทย K Plus เลย พอเข้ามาแล้วก็จะขึ้นตรวจสอบบัญชีและยืนยันข้อมูล NDID ก็เหมือนจะบังคับให้มาที่หน้านี้เลยนะครับ หน้า NDID ก็จะได้รับข้อมูลว่า AEON ขอให้คุณยืนยันตัวตนให้หน่อยก็กดยืนยันได้เลย ใส่พินเพื่อยืนยันตัวตน หน้าพิสูจน์และยืนยันตัวตนก็กดยินยอม ก็จะมีคำแนะนำนะครับ อย่างเช่นไม่ใส่หมวก ไม่ใส่หน้ากาก ไม่ใส่แว่นตา ผมไม่บังหน้า ไม่อยู่ในที่แสงจ้าหรือมืดไป ไม่ถ่ายย้อนแสง ไม่มีคนอื่นอยู่ในภาพนะครับ ก็สแกนใบหน้าให้เรียบร้อย แล้วกดดำเนินการต่อ หน้าสรุปรายละเอียดก็จะมีข้อมูลของเรานะครับ ก็ไม่มีอะไร กดยืนยันได้เลย หน้าเปิดเผยข้อมูลเมื่อกี้นี้ AEON ก็จะให้กดยืนยันนะครับ ก็ยืนยันเรียบร้อยแล้ว กดตกลงได้เลย กลับมาที่แอป AEON อีกรอบหนึ่งนะครับ ก็ให้รอแป๊บหนึ่งนะ ธนาคารเขาส่งข้อมูลให้เรียบร้อยก่อน ก็จะกลับมาที่หน้าสร้างรหัสผ่าน ก็จะมีคำแนะนำต่างๆ การสแกนใบหน้า ให้เรากดเริ่มสร้างรหัสผ่านได้เลย ใส่พิน 6 หลัก 2 รอบเพื่อยืนยันพิน หน้าสแกนใบหน้าก็จะมีคำแนะนำเราก็กดเริ่มต้นสแกนใบหน้าได้เลย ซึ่งมือถือผมเนี่ยไม่สามารถสแกนใบหน้าผมได้นะ ซึ่งไม่รู้ว่าเพราะอะไร แต่เป็นว่านี่คือขั้นตอนสุดท้ายแล้ว เพราะว่าหลังจากเนี้ย จะเป็นการโชว์รายละเอียดของการสมัครของเรานะครับ และให้ยืนยันตัวตนด้วยพินอีกรอบหนึ่งก็จะเสร็จแล้วนะครับ เอาเป็นว่าใครติดเหมือนผมนะครับ ก็รอพรุ่งนี้รอปิดเครื่องเปิดใหม่ดู หรือว่าลองสมัครใหม่ดูอีกทีนึงนะครับนะ ถ้าไม่ได้จริงๆก็ไปสมัครสินเชื่อตัวอื่นเท่านั้นเองนะครับนะ ก็บอกตรงเลยนะครับ ผมสมัครสินเชื่อมาหลายที่นะ เพิ่งเคยเจอที่แรกนี่แหละที่มีปัญหานะครับ แล้วทำให้ผมเนี่ยไม่สามารถไปต่อได้นะครับนะ ก็ เสียใจนิดนึง <laughs> แต่ไม่เป็นไร ไม่แคร์ ไม่เป็นไรนะครับ ยังไงขอบคุณมากๆเลยนะครับที่อุตส่าห์ดูถึงตอนนี้นะครับ ถ้ากู้ผ่านแล้วนะครับรบกวนนิดนึงนะ พิมพ์คำว่ากู้ผ่านแล้วเป็นกำลังใจให้กับคนอื่นๆ ที่เข้ามาดูคลิปผมด้วยนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณกู้ไม่ผ่านก็ไม่เป็นไรนะ ก็ขออภัยด้วยละกันแนะนำให้ไปดูคลิปทำไมถึงกู้ไม่ผ่านนะครับนะ ก็จะมีบอกรายละเอียดเพิ่มเติมด้วย ส่วนอะไรที่ผิดพลาดในคลิปนี้นะครับ ก็คอมเมนต์บอกได้เลยนะครับ ก็จะขอบคุณมากๆเลยนะเพื่อเอาไปอัปเดตอนาคตด้วยนะครับ ขอนิดเดียวนะอย่าหยาบคายพอนะครับ เห็นหยาบคายแล้วผมรู้สึกไม่ไหวจริงๆนะครับนะ แล้วก็ฝากสปอนเซอร์ของผมด้วยนะครับ ก็คือใครอยากจะสมัครสินเชื่อนะสมัครผ่านลิงก์ออโลนผมเนี่ยก็มีสินเชื่ออยู่หลายตัวเลยนะครับ มีทั้งสินเชื่อธรรมดาส่วนบุคคล บัตรกดเงินสด สินเชื่อรถสินเชื่อบ้านมีหมดเลยนะครับนะ ก็จะขอบคุณมากๆเลยนะครับ หรือจะซื้อของผ่าน Shopee Lazada เนี่ยก็ยินดีนะครับ ช่องนี้ถึงจะเป็นช่องรีวิวหรือแนะนำสินเชื่อนะผมก็ไม่แนะนำให้คุณไปกู้เงินมาใช้สุรุ่ยสุร่ายนะครับเราควรจะกู้เงินก็ต่อเมื่อหนึ่งเราต้องการทำธุรกิจใหม่ต้องการลงทุนอะไรใหม่ๆนะครับเพื่อสร้างรายได้นะ อันที่2คือเราเกิดอุบัติเหตุเรื่องฉุกเฉินค่าเทอมลูกอะไรพวกเนี้ยเรื่องที่จำเป็นแล้วเราแบบไม่ทันคิดอ่ะจำเป็นต้องใช้เงินกู้ด่วนเนี่ยก็ถึงจะใช้เงินกู้นะครับ ส่วนเรื่องอื่นๆนะอย่างเช่นแบบซื้อโทรศัพท์อย่างเงี้ยไม่แนะนำนะครับนะถ้าเป็นไปได้นะครับ การเก็บเงินเพื่อซื้ออะไรบางอย่าง การเก็บเงินเพื่อทำอะไรบางอย่างเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีกว่า แต่ถ้าเกิดว่ามันมีโอกาสที่เข้ามาหรือว่ามันจำเป็นจริงๆเนี่ยการกู้เงินเนี่ยก็เป็นเรื่องที่สำคัญกว่านะครับ แต่ยังไงก็ตามนะ ถ้าเป็นไปได้นะ ผมอยากให้คุณเรียนรู้เรื่องการกู้เงินไว้ก่อนนะครับ ถึงเวลาจำเป็นจริงๆเนี่ยคุณจะได้ทำได้เลยนะครับนะ ไม่เสียเวลาไม่ต้องรอไม่ต้องมานั่งลุ้นอะไรอีกเลยนะครับ ก็ขอบคุณมากเลยนะครับ ที่อุตส่าห์ดูถึงตอนนี้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย